มาดูการทำงานของบอร์ดนะครับ ควบคุมเครื่องแลกเหรียญนะครับ เวอร์ชัน2นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนผ่าน Line นะครับ ชุดนี้ การทำงาน ก็เดี๋ยวจะอธิบายส่วนประกอบนะครับ ก็จะมี จุดนี้นะครับ จ่ายไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ จุดที่2นะครับ สายสัญญาณจากเครื่องรับธนบัตรนะครับ ตอนนี้ต่อเป็นสวิตช์นะครับ ใช้แทนนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ สายสัญญาณสัญญาณเหมือนกันนะ <coughs> จุดที่3นะครับ ต่อเครื่องรับเหรียญนะครับ ชุดนี้จะพิเศษกว่าเวอร์ V1 นะครับ ก็คือรับเหรียญได้ด้วยนะครับ จุดที่5นะครับ ต่อ สายสัญญาณจาก hopper นะครับ สัญญาณ 3 เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับต่อ 220 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต่อ สาย power ของ hopper ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีจอแสดงผล 2 จอ จอนี้จะแสดงจำนวนเงินที่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จอนี้แสดงจำนวนเหรียญคงเหลือใน hopper นะครับ ซึ่งเราสามารถกดตั้งได้นะ ผมกดตั้งสมมติเนี่ยครับ 70 ลดลง 60 นะครับ บอร์ดนี้นะครับจะตัดการทำงานเมื่อจำนวนเหรียญใน hopper นะครับ น้อยกว่า 10 เหรียญนะครับ จะตัดการทำงาน ของเครื่องรับแบงค์นะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเข้า Line นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลดลงให้เหลือ 0เลยนะครับ ตรงนี้ <coughs> Line ก็จะเด้งมานะครับ เราเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะแจ้งว่านะครับ จำนวนเหรียญคงเหลือ0เหรียญนะครับ ก็จะแจ้งว่าเหรียญหมดนั่นเองนะครับ <coughs> ผมตั้งไว้สัก50แล้วกัน50เหรียญ แล้วก็ เราสามารถรีเซ็ตจำนวนเงิน ในระบบของเราได้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้ค้าง5วินาทีนะครับ ผมจะกดปุ่มนี้ค้าง5วินาที แป๊บนึงนะครับ ต้องใหม่ โอเค มันก็จะบอกว่ารีเซ็ตจำนวนเงิน0บาทนะครับ ที่เวลานี้วันที่นี้โอเค ตะกี้อาจกดไม่ติด <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวจะมาลองใช้งานดูนะครับ ทีนี้มาที่การใช้งานแล้ว สมมติผมใส่แบงค์20 บาทไปนะครับ ใส่แบงค์20ไป ด้วยการผมจะกดสวิตช์2ครั้งแทนแบงค์20 2นะครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้น 20 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมใส่เหรียญไปอีก2เหรียญนะครับ จะเป็น 30 บาทนะครับ ขอใส่เหรียญแป๊บหนึ่ง ยากละมือเดียวเนี่ย ก็จะขึ้น 25 บาท ใส่อีก5 บาท โอเค <coughs> ก็จะเป็น 30 บาทแล้วนะครับ จะมีสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ ให้กดนะครับ ผมก็กดสวิตช์สตาร์ท ปั๊บ เหรียญก็จะออกมา 3 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็จะลดลงเหลือ 47 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีไลน์เด้งเข้ามานะครับ <coughs> ว่า มีการใช้งาน 30 บาทนะครับตะกี้ก็ใช้ไป 30 บาทจำนวนเงินในระบบจำนวนเงินรวมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องก็ 30 บาท จำนวนเหรียญคงเหลือ 47 เหรียญนะครับ 47 เหรียญ เวลาวันที่นี้ นะครับ การใช้งานคร่าวๆไม่คร่าวละ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไดแกรมเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะเขียนส่งนะครับไดแกรม